เฮ้ย เอาแล้วเกมแรก ชิบหายแล้ว <laughs> เอาว่ะ เป็นผู้เล่นใหม่กันหมดเลยป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมเปิดดูแป๊บ เฮ้ยเฮ้ย คอเด็ดโว้ย ฮะชุดเดียวกันหมดเลย <laughs> ฮ่ายลุ้นครับผม ใครเจอ ฆาตกรก่อน คนนั้นจุกก่อน เอาแล้ว ตึกตึก ตึกตึกเนี่ยดนตรีมันบิวอะดนตรีแม่งโคตรบิว ดนตรีมันบิวให้เราแบบ เออจะเจอตัวอะไรมาดนตรีทำให้เราแบบ เผชิญหน้าโอ้โห นี่ไง บอกเขาใบ้เลยเผชิญหน้ากับ The Nurse มาถึงก็เจอเข้มเลยเหรอ เหลือจะเชื่อ โอ้ มารอดูกัน แน่น้อยหรือคอยนาน เฮ้ย หุยสว่างใสแจ๋ว โคตรขัดกับหน้าตัวเองเลย อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ เนี่ย อ่า นี่นี่ โอ้โห เจอตัวเข้มเลย ไปทางนู้นนะเพื่อน เพื่อนจุกก่อนเพื่อนได้เปรียบนะเว้ย เพื่อนได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า ไม้ โอ้ก็เล่นโหดอยู่นะเนี่ย ทั้งเพื่อนทั้งฆาตกรนี่แหละ ผมนี่โฟกัสกับการกด skill check มากเลย อุ้ย โอ้ ยกแล้ว ปั่นคนเดียวหมดเลยเนี่ย อุ้ยกระตุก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  เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่นี่ว่ะ ช่วยเพื่อนแป๊บ ไหนวะเพื่อน เอาเพื่อนออกมาแล้วนี่ว่ะ ไหนวะ ไปฮิวเพื่อนก่อนดีกว่า เราเล่นแบบโคตรใจเย็น เออเพื่อนบอกว่ามึงปั่นเถอะเออปั่นก็ได้วะ ผมว่าปั่นดีกว่าวะ ปล่อยไว้นานก็ไม่ได้ โอเค ได้ยินเสียงอยู่ทางในป่าข้าวโพดนู่นน่ะ จิบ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  เนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยสวย ไม่สวยละอันนี้เริ่มไม่สวยละ โอ้ย เอ้ย เอ้ยอุ้ยสวยมากสวยมากสวยสุดๆดังปักเลยหัวแตกวะเนี่ย เอาลืมกดฟื้นตัวไอ้บ้าเอ้ย โลกไง เพื่อนกำลังจุกอยู่เพื่อนจุกเก่งจัง เรานี่จุกไม่เก่งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน อันนี้มีหลอกไฟด้วย อุ้ย โอเค โอ้โห เออแสดงว่าพี่มันเห็นเรา เฮ้ยมาเข้ามาข้างใน เนียนเนียนนะเพื่อน หมายถึงเราเนียนเนียนนะเพื่อน เอา เพื่อน เฮ้ย แล้วรักษาตัวเองไงวะ ผ่านหัวไปเลย โอ้โห เออเพื่อน แล้วมันรักษาตัวเองยังไงวะเนี่ย อืม หลบป่าข้าวโพดแป๊บ เนียนปะล่ะ เฮ้ยเพื่อนนี่มานี้ชีพหายแล้วเพื่อนอย่าวิ่งมาทางนี้รักษาตัวเองอยู่ ขอเกาพุงแป๊บ รักษารักษาใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไหนวะเพื่อนไหนวะ เอาเพื่อนหาย เอาเพื่อนหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รักษากัน เอา โอ้โหจังจัง ไอ้เชี่ยโดนจังๆเลย เอาไอ้เชี่ยมาเร็วหมดเลย เฮ้ย อย่าแลกอย่าแลกอย่าแลก โอ้โห อ่า เพื่อนจะตุยเลยนะครับเพื่อน นี่แต่รักษาตัวเองก็ดีนะ เจออะไรเนี่ยเจออะไรเนี่ยโอ้ยใจเย็น อย่าอย่าอย่า เราช่วยเพื่อนแบบสุดชีวิตเลย มีสมาธิในการกดปุ่มมาก ต้องไปปั่นแล้วว่ะ ไอ้เครื่องนั้นน่ะยังไม่เสร็จเลยไอ้เครื่องนั้นน่ะ เครื่องในป่า นั่นไงเอ้ยเห็นฆาตกรว่ะ เชี่ยเอ้ยบนบ้านมีเครื่องปั่นนี่หรอ เอ้า โอ้ยสวย เหลือเครื่องตรงไหนวะเนี่ย เครื่องตรงเล้าหมูวะเนี่ย เอ้ยยังไงจริงด้วย เอาสุดปะล่ะ อุ้ยไม่เสร็จไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห ต้องให้นั่นน่ะให้คนเจ็บไปช่วย มันต้องปั่นอ่ะมันต้องมีคนปั่นเว้ย มาปั่นได้ปะ ปั่นได้ปะ เครื่องวนอ่ะ โอ้โห เฮ้ยนี่ไง โอ้โหแม่งไม่โซนเท่าไหร่เลยนะเขาเนี่ย ปั่นเอาสุดเลยปะล่ะ ได้อยู่นะ ถ้าเราปั่นให้ ข้อเด็ดอ่ะข้อเด็ดที่คนอ่ะต้อง ช่วยได้ป่าวะ อืม ในหลังผมปั่นสุดอ่ะ บอกแล้วว่าสุด สุดจัด เฮ้ยช่วยได้แล้วสวยมาก เฮ้ยเกือบ ปั่นสุดปั่นสุด เปิดประตูสิครับงานนี้ เฮ้ย มันออกทางไหนวะเฮ้ยเชี่ยวได้ทางเดียว ไหนว่าประตูทางออก อ๋อนี่ประตูทางออก ไปแล้วครับผม เจอกันนะ ตึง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  เจอกันนะเพื่อน โอ้โห <laughs> โดนหรือเปล่าไม่เกือบโดนเฉยๆเกือบโดนเกือบโดน ไปไหนแล้ววะ